สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวพาพี่พาน้องเข้าสวนอีกแล้วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งพืชผักสวนครัวที่สาวบัวปลูกเอาไว้เนาะพี่น้องกำลังงามเลยพี่น้องเนาะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือกะเพราเนาะกะเพราแดงพี่น้องกำลังแตกงามเลยพี่น้องนี่อันนี้สาวบัวปลูกใส่ถุงถุงดำไว้เนาะกำลังสวยงามเลยพี่น้องเนาะทางนั้นก็สิเป็นโหระพามุมนี้อาจสิเคยเห็นบ่อยๆอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะส่วนว่าทางนี้ก็สิเป็นเบซิลหรือว่าโหระพาอิตาลีเนาะนี่กำลังงามเลยพี่น้องช่วงนี้ปลูกหยังก็ถือว่างามเบิดพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะปลูกหยังมันก็สิอ่าแตกกิ่งแตกก้านได้ดีเนาะช่วงนี้เพราะว่าพืชผักถ้าได้น้ำฝนพี่น้องงามไวขนาดเนาะนี่ผักอันนี้หอมหอมเลยพี่น้องเนาะโหระพาอิตาลีอ่าสาวบัวสาวบัวเคยเห็นเขาเจ้าเอาไปแกงใส่หอยน่ะแหมพี่น้องแกงคั่วหอยขมนั่นพี่น้องนี่ล่ะรสชาติมันสิเป็นเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ถ้าเราไปจับจั่งซี้ไปขยี้ขยี้ขยี้นี่มาบายตานี่แสบปานถูกพริกเด้นี่พี่น้องใบนี่บ่ธรรมดาเด้อ่อนซ้อนใบเขาสวยงามพี่น้องโหระพาอิตาลีเนาะมีทั้งโหระพาไทยโหระพาอิตาลีเนาะอยู่สวนของเราทางนั้นเป็นโหระพาไทยเนาะพืชผักสวนครัวมีครบทุกอย่างเนาะถ้าเข้ามาฟาร์มของเรานี่คือรับรองบ่ผิดหวังพี่น้องมีมีให้เบิ่งให้ชมทุกอย่างเนาะแล้วก็มีให้เลือกซื้อเลือกหาหลายอย่างพืชผักมีหลากหลายชนิดเลยเนาะเป็นพืชผักจากต่างประเทศก็มีหลายพี่น้องนี่แหละดูดูแลโดยสาวบัวกับบ่าวใบนี่แหละพี่น้องนี่ล่ะเป็นอันบอกง่ายๆสาวบัวกับบ่าวใบนี่เป็นผู้จัดการว่าเถาะพี่น้องจัดการทุกอย่างเนาะบ่แม่นผู้จัดการแนวแนวนั้นเด้พี่น้องเป็นผู้จัดการทุกอย่างหมายถึงว่าเฮ็ดทุกอย่างอะแหมพี่น้องนับตั้งแต่อั่นปรุงดินหมักดินอ่าหมักปุ๋ยคือเฮ็ดเองทุกอย่างสาวบัวก็เลยว่าเป็นผู้จัดการเนาะผู้จัดการทุกอย่างพี่น้องเนาะเฮ็ดมันเบิดทุกอย่างนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของสาวบัวกับบ่าวใบที่สิต้องรับผิดชอบทุกอย่างอยู่บนฟาร์มนี่เนาะบนฟาร์มแห่งนี้คือสาวบัวกับบ่าวใบเป็นผู้คุมเป็นผู้ดูแลทุกอย่างเนาะแต่ว่ามันก็สิมีหลายภาคส่วนอยู่ดอกที่เฮ็ดงานร่วมกันเนาะแต่ว่าหน้าที่หลักๆของสาวบัวก็คืออ่าอยู่ภาคปฏิบัติเนาะลงมือทำลงมือปลูกแล้วก็ดูแลเองทุกอย่างเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเนาะชีวิตของเกษตรกรเนาะอาชีพเกษตรกรบ่แม่นอาชีพที่อ่าต่ำต้อยด้อยค่าเด้พี่น้องอาชีพอ่าเกษตรกรนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงเด้อพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิมองว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ต่ำเพราะว่าต้องตากแดดลุยโคลนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอาชีพเกษตรกรนี่เป็นอาชีพที่อ่าสร้างอาหารได้อย่างยั่งยืนเนาะหรือว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเนาะพี่น้องเนาะสร้างรายได้ให้ครอบครัวเราแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดที่ถนัดทางด้านนี้เนาะเพราะว่าพืชผักนี่เป็นหยังที่ทุกคนทุกครัวเรือนเนาะต้องมีพืชผักไว้บริโภคเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่าสาวบัวก็อยากเชิญชวนเนาะถ้าผู้ใดพอมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนาะมาปลูกผักไว้กินเองเนาะได้ทั้งความภูมิใจและก็ได้ทั้งพืชผักที่ปลอดสารเนาะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนำเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับในคลิปนี้เนาะเว้าหลายแหน่จักหน่อยเนาะก็สิขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวบัวเนาะ